ที่เป็นข้อเสนอที่สำคัญที่สุด คือการแก้ปัญหาการขยายพระราชอำนาจของสถาบันกษัตริย์
อาชีวะจะโผล่ที่ จาบจ้วงสถาบันอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะครับคุณจะประท้วงรัฐบาลพวกผมไม่ยุ่งแต่ถ้าเกี่ยวข้องกับสถาบันพวกผมจะออกมาทันที ขอบคุณครับ
ฝ่ายไอ้แมวฝ่ายเสื้อแดงก็พยายามจะปลุกนะเอานิสิตนักศึกษาขึ้นมาเป็นเครื่องมือนะกลุ่มนักศึกษาที่เป็นเครื่องมือส่วนหนึ่งที่เป็นทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัวเป็นเครื่องมือเนี่ย นะครับเพื่อผลประโยชน์ของนักการเมืองก็มีการเคลื่อนไหวออกมาบางคนรู้ตัวนะครับว่าเป็นเครื่องเครื่องเครื่องมือทางการเมืองบางคนไม่รู้ตัว มีพลังบริสุทธิ์เกิดขึ้นนะครับเพราะความไม่พอใจเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจการคอร์รัปชันรัฐมนตรีแป้งมัน นะครับอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เรื่องของนาฬิกาของพลเอกประวิตรเนี่ยก็เป็นส่วนที่เกิดความไม่พอใจออกมาที่พลังบริสุทธิ์เนี่ย มีการเคลื่อนไหวลักษณะดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติไหมปกติมันไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติอะไรที่มีการเคลื่อนไหวลักษณะเช่นนี้ นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็เราคงเห็นสัญญาณ นะครับทางการเมืองตอนนี้ก็คุกรุ่นหนักขึ้น นะการเผชิญหน้ากันระหว่างม็อบกับม็อบเริ่มเกิดขึ้นทั้งฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายต่อต้าน นะครับฝ่ายต่อต้านชัดเจนฮะเขาต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อต้านรัฐบาลในขณะที่ ฝ่ายที่ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ เป็นกลุ่มอาชีวะช่วยชาติและประชาชนเนี่ย ก็ออกมายืนยันฮะบอกว่าไม่ต้องการให้มีการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหมิ่นพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญ
ผมเป็นตัวแทนศิษย์เก่านะครับย้ำว่าศิษย์เก่านะครับไม่ต้องลงว่าเป็นเด็กปัจจุบันเพราะผมสี่สิบกว่าแล้ว ผมมาตรงนี้เรื่องเดียวไม่เกี่ยวกับการเมืองครับสถาบันอย่างเดียว สถาบันอย่างเดียว ถ้าคุณโผล่ที่ไหนผมไปที่นั่น อาชีวะจะโผล่ที่ จาบจ้วงสถาบันอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะครับคุณจะประท้วงรัฐบาลพวกผมไม่ยุ่งแต่ถ้าเกี่ยวข้องกับสถาบันพวกผมจะออกมาทันที ขอบคุณครับ
ต่อไปจะเป็นหนังสือข้อเรียกร้องไปทางประธานรัฐสภานะครับ ผมจะให้ นิสิตนักศึกษา อีกท่านหนึ่ง เยาวชนรุ่นใหม่นะครับ ยังเรียนอยู่ยัง กำลังจะรับปริญญานะครับ เชิญครับ
ครับ ครับครับ ได้ครับ ผมไม่อายอยู่แล้วครับ อันนี้นะครับคือซองที่จะไปยื่นต่อประธานสภานะครับ ก่อนอื่นเลยสวัสดีครับ พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่าน ผมในนามคนรุ่นใหม่นะครับ ที่รักและเคารพ ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ ต่อไปผมจะกล่าว หนังสือที่จะทำการไปยื่นนะครับ ทุกคนจะสังเกตว่าสั่นแต่ผมสั่นสู้นะครับ ฉบับที่ วันที่สิบสิงหา สองห้าหกสาม เรื่อง ขอให้รัฐสภาปกป้องระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎร ในห่วงเวลาที่ผ่านมา ได้มีกลุ่ม บุคคลได้ออกมาชุมนุมโจมตีการทำงานของรัฐบาล และมีการกล่าวร้ายพาดพิง สถาบันพระมหากษัตริย์ อย่างต่อเนื่อง ในนามศูนย์กลางประสานงานนักศึกษาอาชีวะประชาชนปกป้องสถาบัน จึงได้รวมตัวกัน พูดคุยถึงปัญหาดังกล่าว ว่าเจตนาของกลุ่มผู้ชุมนุมนั้น มีเจตนารมณ์ว่าอย่างไร ซึ่งจากการประชุมได้สรุปออกมาสามข้อหลักๆ หนึ่ง มีกลุ่มการเมืองที่มีเจตนาไม่ดีต่อสถาบัน
วันหนึ่งข้างหน้า รัฐธรรมนูญ หกสิบ นั้นได้ก่อให้เกิดวิกฤตการณ์ สร้างความหายนะให้กับประเทศไทยแล้ว และวันนั้น คุณมีชัยอย่าเพิ่งตาย คุณมีชัยจะต้องออกมากราบขอโทษ ประชาชนคนไทย มิฉะนั้นแล้ว ในอนาคตข้างหน้าการกระทำของคุณมีชัยและคณะนั้น เทียบเท่ากับการขายชาติขายแผ่นดิน โทษประหารชีวิตสถานเดียว ที่ผมพูดนี่เพราะเหตุที่ว่ารัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์นั้น มีที่มาจากการยึดอำนาจโค่นล้ม รัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้ง พฤติกรรมของกำลังทหารที่เข้าไปยึดอำนาจนั้น เราเรียกพฤติกรรมนี้ว่า โจร ดังนั้นรัฐธรรมนูญหกสิบ จึงมีที่มาที่ไปคือเป็นรัฐธรรมนูญของพวกโจร โดยโจร และเพื่อพวกโจรเท่านั้น ดังนั้นเราจึงไม่อาจยอมรับ รัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์นี้ในฐานะที่เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศได้ เพราะ สิ่งที่ปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์นั้นล้วน เป็นต้นเหตุให้เกิดปัญหาในการบริหารราชการแผ่นดิน ล้วนทำให้เกิดวิปริต ผิดเพศ และทำให้เกิดปัญหายุ่งยากหลายประการ ที่สำคัญก็คือว่าการเลือกตั้งเมื่อปีหกสองนั้น ได้สร้างความจัญไรให้เกิดขึ้นในแผ่นดินไทยไว้หลายอย่าง หนึ่งในความจัญไรนั้นก็คือว่าการเกิดสส ขอทาน เกิดสสเอื้ออาทร เกิดสสขอส่วนบุญ เกิดสสปัดเศษ เกิดสสเศษสวะหรือสวนั่นเอง วันนี้เราจึงมาเพื่อจะบอกท่านว่าปัญหาใหญ่อันหนึ่งของรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์ก็คือส่วนเกิน ที่เรียกว่าสมาชิกวุฒิสภา ปกติแล้วเราถือว่าสสเป็นผู้แทนของประชาชนทางตรง และสสนั้นทำหน้าที่ทางด้านนิติบัญญัติออกกฎหมาย ดังนั้นเราเลือกไปแล้ว ห้าร้อยคนด้วยกัน เราก็ปรารถนาให้ห้าร้อยคนนั้นมีคุณภาพอย่างเพียงพอที่จะทำหน้าที่นิติบัญญัติ ทำหน้าที่กฎหมาย ไม่มีเหตุ จำเป็นใดๆเลยที่เราจะต้องมีสวเอาไว้คอยตรวจสอบ ที่เรียกว่าสภาล่างและมีสภาบนคือสวควบคุมอีกชั้นหนึ่ง มันทำให้กระบวนการทางออกกฎหมายออกกฎหมายของเรานั้น ยืดเยื้อเยินเยอะ และไม่ทันการกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แต่ที่สำคัญก็คือว่า พวกสวเหล่านี้มันก็เหมือนขี้ที่ออกจากรูตูดของพวกเผด็จการ เข้ามาทำหน้าที่ที่เห็นเป็นเรื่องเป็นราวและจริงจังมากที่สุดคือการโหวตให้คนโง่ๆเป็นนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เราจะต้องเสียงบประมาณปีหนึ่งเป็นหมื่นเป็นล้านบาท เพื่อใครกันครับ เพื่อให้เขา
การเผารัฐธรรมนูญที่ มันไม่มีอยู่จริง เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตย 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 เผด็จการจงพินาศ ให้มันจบที่รุ่นไหนดีคะทุกคน ให้มันจบที่รุ่นเราไหมคะ ให้มันจบที่รุ่นเรานะคะทุกคน อย่าลืมจุดประสงค์ของ ม็อบเราในวันนี้นะคะคือรัฐธรรมนูญชุดนี้จะต้องไม่แก้ไขแต่ต้องเขียนใหม่เท่านั้นค่ะ นี่คือการยื่นคำขาดเลยค่ะต้องเขียนใหม่ไม่ให้แก้ไขเพื่อ ไม่ให้รัฐบาลชุดนี้มีช่องโหว่ ในการทำรัฐประหารหรือ หวังผลประโยชน์เพื่อตัวเองค่ะ
ได้ฟัง ผู้ปราศัยไปก่อนหน้าผมสามสี่ท่าน วันนี้ อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ตายตาหลับแล้วครับ วันนี้ อาจารย์ประวินอาจารย์สมศักดิ์เจียมยิ้มด้วยความภาคภูมิใจแล้วครับ นี่เป็นครั้งแรก หลังรัฐประหารปีห้าเจ็ด ที่มีการชุมนุมและมีผู้ชุมนุมเกิน หนึ่งหมื่น คนปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ นี่มันไม่ใช่ม็อบมุ้งมิ้งแล้ว มันเป็นม็อบมุ่งมั่น ที่จะไม่มีทางเตะหมูเข้าปากหมาอีกแล้ว ก่อนหน้านี้ ผมเคยปราศัยเรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ สื่อมวลชนหลายสำนักพอผมขึ้นมา จะได้รับคำสั่ง ให้ตัดการถ่ายทอดสด วันนี้ผมสะใจมากคุณตัดไม่ทันแล้วก่อนหน้าผมมันคือเรื่องจริง ฝากไปถึงพี่ๆสื่อมวลชน พวกท่าน ต้องเลือกข้างได้แล้ววันนี้ว่าจะอยู่ข้างประชาชนหรือข้างเผด็จการ จงนึกถึง บรรพบุรุษของพวกท่าน กุหลาบสายประดิษฐ์ อิสราอมตกุล เสนีสวพงศ์ นักสื่อข่าวนักหนังสือพิมพ์ฝ่ายประชาธิปไตยที่สละเสรีภาพ พวกท่านจงทำหน้าที่ให้เหมือนกับบุคคลเหล่านั้น ขอให้พี่น้องทุกคนปรบมือเรียกร้องให้สื่อกลับมาอยู่ข้างประชาชนอีกครั้งหนึ่ง เนชั่นอย่าไปกล่าวถึงเขาเลย ที่เรามาชุมนุมกันในวันนี้ เพื่อจะยืนยันว่า นอกจากข้อเสนอสามข้อ ที่เราพูดกันอยู่ทุกเวทีความจริงมันมีข้อเสนอระหว่างบรรทัด ที่เป็นข้อเสนอที่สำคัญที่สุด คือการแก้ปัญหาการขยายพระราชอำนาจของสถาบันกษัตริย์ และผมขอยืนยันอีกครั้ง ว่านี่ไม่ใช่ม็อบล้มเจ้า ไม่ใช่ม็อบจาบจ้วงแต่เป็นม็อบที่พูดความจริงเกี่ยวกับปัญหาบ้านเมือง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก่อตั้งโดยอาจารย์ปรีดี วันนี้เราทุกคนรับหมายต่อมาจากคณะราษฎร รับหมายต่อมาจากอดีตบรรพบุรุษของเราเพื่อสะสางปัญหาทั้งหมดใช่ไม่ใช่ เราทุกคนคือเลือดเนื้อเชื้อไขคณะราษฎรที่จะมาทำหน้าที่แทนคณะราษฎรปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ประเด็น สำคัญที่ผมจะมาพูดวันนี้คือข้อเรียกร้องระหว่างบรรทัดของพวกเรา ระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นั้นหมายถึง กษัตริย์ ต้องอยู่เหนือการเมือง และอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ พระราชกรณียกิจอันใด ที่ทำให้สถาบันกษัตริย์มายุ่งเกี่ยวกับการเมืองต่อไปนี้ต้องถูกตั้งคำถามดังๆต่อสาธารณะ
เราได้เห็นนิสิตนักศึกษาส่วนหนึ่งประชาชนไปที่สภาผู้แทนราษฎร ในขณะที่กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอาชีวะ ช่วยชาติและประชาชนเนี่ยนะครับก็ออกมาทำการเคลื่อนไหว นะครับก่อนหน้านี้เยาวชนปลดแอก นะครับก็ยกระดับตัวเองนะครับขึ้นเป็นประชาชนปลดแอกผมเคยเรียนไว้แล้วนะครับสุดท้ายตัวความจริงและตัวจริงจะปรากฏ การเคลื่อนไหวทางการเมืองตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับสิ่งที่เราเรียนเรียนไว้และก็สิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นหุ้นส่วนเห็นเนี่ยผมเคยเรียนล่วงหน้าว่าอาชีวะกู้ชาติมีเป้าหมายเดียว ไม่ได้มาปกป้องพลเอกประยุทธ์ แต่มาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ไกลดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น นะครับคนนั้นต้องรับผิดชอบ นะครับตอนนี้เข้ามาที่สภาผู้แทนราษฎร นะครับก็เพื่อที่จะกระทำลักษณะดังกล่าว กลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นฝ่ายต่อต้าน นะครับก็เรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็มีกลุ่ม นะครับอดีตผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองสมยศนะครับเข้ามาร่วมด้วยนะครับคงเห็นชัดเจนฮะว่าเจตนาเขาเป็นอย่างไรหลังจากที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษมานะครับตอนนั้นตอนที่มีการเลือกตั้ง ศึกสมยศยังยังไม่ได้ออกจากเรือนจำเลย นะครับก็คงเห็นชัดนะก็พูดง่ายๆก็ฝ่ายเสื้อแดง นะครับพรรคที่ออกมารับหนังสือก็เป็นก้าวไกลฮะไม่ใช่ประธานรัฐสภานะครับในขณะที่ ฝั่งของ รัฐบาลในฝั่งของสภาผู้แทนราษฎรก็มีอี้แทนคุณนะก็มารับจากกลุ่มอาชีวะ นะครับก็เห็นในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้เป็นอย่างนี้ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเป็นยังไงนะครับการเมืองจะเป็นแบบนี้ครับไม่มีคำว่าสามัคคีละผมเคยเรียนไปแล้วฮะทางออกในช่วงเฟสกลางนะตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นไปเนี่ยพลเอกประยุทธ์จะมีทางเลือกสองทางหนึ่งสามัคคีสองนะครับแตกหักนะครับตาต่อตาฟันต่อฟันเข้าไปกันเลยนะครับจัดมาเลยตาต่อตาฟันต่อฟันเอาให้แตกหักกันไปข้างหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เลือกที่จะทำการ แตกหักก็มีม็อบชนม็อบเริ่มมาแสดงความเห็นผมบอกแล้วไงว่าเกมต่อไปจะเข้าสู่ม็อบชนม็อบ นะครับเราจะเริ่มเห็นการก่อวิศกรรมการสร้างสถานการณ์เป็นสัญญาณเตือนที่ระยองก็จู่ๆก็เจอระเบิดขึ้นมานะครับก่อนหน้านี้ก็มีแก๊งปาหินออกอาละวาด สามสี่ จุดนะครับในกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑล นะครับจากนี้ไปการก่อวิศกรรมจะเกิดขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง นะครับจากนี้ไป เราจะเห็นความขัดแย้งของคนสองสีในโซเชียลมีเดีย นะครับ ส่วนอาชีวะช่วยชาติผมเคยเรียนย้ำว่าเป้าหมายออกมาเพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญนะครับไม่ได้มาปกป้องพลเอกประยุทธ์นะครับ ตอนนี้ก็เลยเป็นการเผชิญหน้าคนสองฝ่าย เกมตอนนี้ที่สภาผู้แทนราษฎรเป็นเกมอะไรเป็นเกมย่อยๆฮะมีการถ่ายทอดสดใช้ทีวีเดียคนไม่เยอะหรอกงงๆเงงๆกันไปทั้งสองฝ่ายนะครับถามว่าเป็นคนแก่หรือเป็นคนเด็ก นะครับฝ่ายไอ้แมวฝ่ายเสื้อแดงก็พยายามจะปลุกนะเอานิสิตนักศึกษาขึ้นมาเป็นเครื่องมือนะกลุ่มนักศึกษาที่เป็นเครื่องมือส่วนหนึ่งที่เป็นทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัวเป็นเครื่องมือเนี่ย นะครับเพื่อผลประโยชน์ของนักการเมืองก็มีการเคลื่อนไหวออกมาบางคนรู้ตัวนะครับว่าเป็นเครื่องเครื่องเครื่องมือทางการเมืองบางคนไม่รู้ตัว มีพลังบริสุทธิ์เกิดขึ้นนะครับเพราะความไม่พอใจเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจการคอร์รัปชันรัฐมนตรีแป้งมัน นะครับอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เรื่องของนาฬิกาของพลเอกประวิตรเนี่ยก็เป็นส่วนที่เกิดความไม่พอใจออกมาที่พลังบริสุทธิ์เนี่ย มีการเคลื่อนไหวลักษณะดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติไหมปกติมันไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติอะไรที่มีการเคลื่อนไหวลักษณะเช่นนี้ นะครับ ซึ่งผมเคยเรียนไปแล้วฮะแต่ปัญหาหลักและก็ปัจจัยหลักก็คือสภาวะเศรษฐกิจสภาวะเศรษฐกิจจะเห็นชัดเจนนะฮะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ผมเคยเรียนย้ำนะฮะว่าการปรับรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ในระหว่างนี้ไม่ควรปรับไม่ปรับนู่นนะตุลาคมแต่พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจปรับก่อน เกมการเมืองจึงเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองให้ไวขึ้น เกมมันจกตกอยู่ในมือทักษิณทักษิณก็เป็นคนกำหนดสถานการณ์ทางการเมือง พลเอกประยุทธ์ถ้าแก้รัฐธรรมนูญ ทักษิณก็จะได้คืบก็จะเอาศอกได้ศอกก็จะเอาวาได้วาก็จะเอาโยชน์ <coughs> ก็เป็นอย่างที่เห็นก็จะแก้รัฐธรรมนูญจะปลดสวออก นะครับจะปลดสวออกจะปลดผบ.เหล่าทัพออกไม่ให้อยู่ในสวนะครับต้องแก้รัฐธรรมนูญ นะครับโน่นนี่นั่นประยุทธ์ต้องลาออกพลเอกประยุทธ์ไม่ลาออกก็เป็นหลักเดิมที่เขาเคยทำกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะครับหลักเหล่านี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะถ้าดูเชิงประวัติศาสตร์ทางการเมืองเราจะรู้ว่านี่กลยุทธ์ทางการเมืองเขาเดินแบบนี้ เกมต่อไปผมเคยบอกล่วงหน้าไว้แล้วว่าเขาต้องยกระดับจากประชาชนปลดแอกต้องเป็นประชาชนจากเยาวชนปลดแอกต้องเป็นประชาชนเขาก็ยกระดับมีที่ผมเรียนไว้ นะครับแล้วต่อไปมันจะเป็นยังไงล่ะก็ต้องจัดชุมนุมใหญ่เขาจะจัดชุมนุมใหญ่ที่ผมเรียนมากลางกรุงเทพมหานครจัดชุมนุมกันในหนึ่งชุมนุมกันในสองชุมนุมกันในสามชุมนุมกันในสี่ชุมนุมสั้นชุมนุมยาวว่ากันไป นะครับถามว่าชุมนุมแล้ว มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมยังไม่เปลี่ยนแปลง ยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นนะครับมันเป็นเพียงอะไรการปลูกฝังทางความคิดกลยุทธ์ทางการเมืองมีขั้นตอนฮะหนึ่งการปลูกฝังทางความคิดการครอบงำทางความคิดการเคลื่อนไหวทางการเมืองกลายเป็นอุดมการณ์ทางการเมืองซึ่ง มันยังต้องใช้เวลานะครับในการที่จะเคลื่อนไหวทางการเมืองอีกนาน นะครับราวเมื่อไหร่ก็ประมาณสักกันยาเป็นต้นไปจะเห็นเนื้อเห็นหนังชัดเจนขึ้นตอนนี้เราจะเห็นข่าวแบบนี้การเคลื่อนไหวทางการเมืองแบบนี้เรื่อยๆ เมื่อก่อนช่วงที่ไม่มีม็อบนะโอ้คนไม่ค่อยดูผมหรอก <laughs> พอมีม็อบมาปุ๊บเกิดเรื่องเรื่องการเมืองคนหันมาดูผมเยอะมากยอดวิวพุ่งพูดเลยนะครับก็แปลกเหมือนกันนะ ถ้าไม่เหตุการณ์ปกติคนไม่มาดูเหตุการณ์ไม่ปกติเมื่อไหร่นะคลิปผมมีคนมาดูเยอะเลย นะก็ตอนนี้นะสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ผมเรียนท่านผู้ชมก็เรียนหุ้นส่วนนะ ก็มันเป็นเพียงการก่อตัวทางการเมืองระยะเบื้องต้นเป็นจุดกระบวนการปลูกฝังและการก่อตัวทางการเมืองต้องใช้เวลาอีกพอสมควรเดือนสองเดือน นะครับถามว่าแตกหักไหมก็ไปย้อนหลังดูในสมัยกปปสเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ข้ามปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ใช้เวลาหนึ่งปีในการจะล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรคราวนี้ก็ดูเหมือนกันนะ การล้มรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จะใช้เวลากี่ปี นะครับแต่ข้อแตกต่างกันรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็คือว่า ในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่เกิดโควิด สิบเก้า รัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่เจอปัญหาเศรษฐกิจแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เจอสองดอกเลยทั้งโควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดอย่างต่างประเทศอย่างหนักตอนนี้ทะลุ ยี่สิบ ล้านขึ้นไปแล้วนะครับ ก็คงจะตามสถิติฮะที่ผมเรียนไว้ สิบแปดถึงยี่สิบ อ่า ยี่สิบห้า เมษายน ยี่สิบสาม เมษายน ยี่สิบแปด กรกฎาคม สิบแปดถึง ยี่สิบสาม เมษายนเอ่อพฤษภาคม โอ้ยอภัยขออภัย สิบแปดถึงอ่ายี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยก็ประมาณ หก วัน นั่นหมายความว่าในเชิงสถิติ <coughs> นั่นหมายความว่าโควิด สิบเก้า จะต้องพุ่งสูงขึ้นจาก สิบห้า ล้านผมก็ สามสี่สิบ ล้านตอนนี้ สิบห้า ล้านผมบอกว่า ยี่สิบ ล้าน ถึงแน่ๆเลยตอนนี้ถึงเรียบร้อยแล้วเลยเรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่าจากนี้ไปก็คงประมาณสามสิบ สี่สิบนะน่าจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป นะครับแล้วก็ เอาอยู่ยากถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนมาก็ตามต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรนะครับนั่นหมายความว่าสภาวะเศรษฐกิจของโลกจะตกต่ำไม่ใช่เฉพาะของประเทศไทยจะตกต่ำในประเทศไทยจะหนักที่สุดในประวัติศาสตร์สาเหตุเพราะอะไรเพราะพลเอกประยุทธ์เดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมาในรูปแบบของการแตกหักทางการเมือง นะครับแต่ตอนนี้มันจะแตกหักเลยไหมยังมันต้องใช้เวลามันต้องใช้เวลานะพลเอกประยุทธ์ไม่ดำเนินการกับอานนท์ก็ไม่ได้ ดำเนินการกับอานนท์ก็เกรงว่าจะเกิดปัญหาเหมือนสิบสี่ตุลาผมว่ายากไม่เกิดหรอกนะยังไม่ง่ายนะ ในขณะเดียวกันเรื่องของพรรคการเมืองที่เข้าไปสนับสนุนม็อบซึ่งมีความผิดไม่มีความผิดตามกฎหมาย นะครับแล้วก็สามารถโดนยุบพรรค คนที่เกี่ยวข้องก็โดนสามารถถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้ด้วยนะครับไปให้การสนับสนุนไปเกี่ยวข้องกับม็อบไปให้การ เคลื่อน อยู่เบื้องหลังม็อบให้มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองนี่มีความผิดตามกฎหมาย นะครับเอาล่ะนี่คือสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้นะการเมืองตอนนี้กำลังเข้มข้นนะเจ้มจนนะเป็นอย่างดีจับตามองให้ดีฮะตอนนี้การเผชิญหน้ากันทั้งสองฝ่ายเริ่มแล้วนะครับโอกาสที่จะเกิดการปะทะกันระหว่างทั้งสองฝ่ายมีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้สูงนะครับอย่างไรก็ตามต้องจับตามองการเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือการชุมนุมใหญ่ที่เกิดขึ้น ว่าแต่ละฝ่ายเมื่อ ฝ่ายไอ้แมวจัดการชุมนุมใหญ่เกิดขึ้นกลางกรุงเทพมหานครจะยาวสักกี่วันกี่เดือนกี่ปี นะครับจะดูว่าเขาจะประสบความสำเร็จหรือไม่แต่งานนี้ไม่ง่ายหรอกที่จะล้มพลเอกประยุทธ์ต้องใช้เวลาอีกยาวเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
พื้นโลกกว้างใหญ่ พื้นทรายกว้างตา พื้นน้ำกว้างกว่า พื้นป่ากว้างไกล เอาเลือดแลกมา สร้างบ้านแปลงป่า ทำมาหากิน แผ่นดินนี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันมีไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในน้ำมีข้าวกองใหญ่ ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษบางไม้นี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันนี้ไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในน้ำมีข้าวกองใหญ่ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษบางไม้ใส่รองเท้ากันคนละสีแต่แผ่นดินนี้ต้องเดินก้าวไป หากคนไทยร่วมจับมือไว้ เพื่อแผ่นดินไทยด้วยใจเดียวกัน